ขอบคุณครับ วันนี้เก็บบรรยากาศ ไม่เคยมาเล่นที่นี่มาก่อนเลยนะครับผมเป็นอากาศที่ดีมากมองไปจะเห็นรถเมล์วิ่ง รถแท็กซี่วิ่งตลอดเวลา หันกลับมาเจอวัยรุ่นน่ารักเต็มเลย ตรงนี้แหละที่ชอบใช่ไหม คือความจริงแล้วเนี่ยอยากจะบอกพี่ Jack มากว่านัทเนี่ย อยากอยากที่จะมาได้มีโอกาสมาสายแบบนี้บ้างจังเลยเพราะว่ามีละครเล่น คือว่า คือว่านะเออนั่งอยู่ข้างบนก็แบบเออดีเขามีละครเล่น
นี่
โอเคเอางี้
หน้าตาอย่างน้องเนี่ยครับอีกไม่นานหรอกมีละครแน่นอนนะ
ครับ พี่ Jack รู้ไหมครับก่อนผมมาเล่นคอนเสิร์ตกับพี่
ครับผม
Jack เนี่ยผมคิดอยู่เสมอว่า แบบโอ้เพียงพี่ Jack อย่าใส่รองเท้าคู่นี้เลยคู่แบบคู่หนาๆอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบปกติแล้วเนี่ยก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับ
โอ้ย
นี่ก็แบบอืม
สูงวัยครับสูงวัย
ไม่ขนาดนั้นแหม
คือเมื่อกี้นัททิวบอกว่ามองไปเห็นแต่สาวๆใช่ไหมครับ
อ่า
ของพี่เนี่ยมองไปแล้ว ก็ สาวเหมือนกันครับ
สาวไง
สาว
ใจเย็นฮะ
วัยรุ่นนะ
วัยรุ่นใช่วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นเซ็งครับอย่างนี้
เอ๊ะ แฟนแฟนคลับพี่ Jack มีเหมือนแบบโบกโบกไว้ก่อนแบบว่าอย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูด
อย่าอย่าไฟจราจร นี่น้องนัทครับ
ครับผม
ถ้าน้องนัทเนี่ยออกมาก่อนยังไม่ได้เป็น The Master ใช่ไหมครับ
อืม
น้องนัทไม่ต้องเสียใจครับพี่มีกลุ่มหนึ่งให้เข้าครับตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดห้าคนนะครับคือ Forget Forget Me Not นั่นเองนะครับคือ
ครับ อ่ะ
กลุ่มนี้นะครับตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับเขามี
อ่ะ
The Master ใช่ไหมครับของพวกผมนี่ The Monster ครับเป็นปีศาจครับผมตั้งขึ้นมาใหม่
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมออกมาก่อนก็คือผมเข้า The Monster ได้เลย
เออ The Monster เข้ามาได้เลยครับ
ดีมากแล้ววันนี้ตัวแทน The Monster จะมาร้องเพลงระยะปลอดภัยคู่กันด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
<laughs> โอเคถ้างั้นเลยเราลุยกันเลยดีกว่าไหมฮะ
อืม
มา